ไปดูกันที่จังหวัดพะเยากันบ้างค่ะปศุสัตว์จังหวัดพะเยาก็ลงพื้นที่นะคะตรวจเยี่ยมฟาร์มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อเพื่อที่จะเก็บข้อมูลและถอดบทเรียนศักยภาพเชิงพื้นที่และภูมิสังคมที่เอื้อต่อการทำอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อค่ะ นายนิธิจิตนิยมหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยาพร้อมเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอเชียงม่วนได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมฟาร์มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้ออำเภอเชียงม่วนเพื่อที่จะเก็บข้อมูลถอดบทเรียนศักยภาพเชิงพื้นที่และภูมิสังคมที่เอื้อต่อการทำอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อค่ะโดยพบว่าเกษตรกรมีการปรับใช้วัสดุเหลือใช้จากการเกษตรใช้แหล่งวัตถุดิบซึ่งเป็นพืชในท้องถิ่นนำมาประกอบเป็นอาหารข้นสำหรับใช้เลี้ยงโคเนื้อเพื่อที่จะลดต้นทุนและได้มีการเรียนรู้เทคโนโลยีการผสมอาหารจากปศุสัตว์จังหวัดพะเยาประกอบกับทางเกษตรกรแต่ละรายก็มีเป้าหมายที่จะพัฒนาเข้าสู่มาตรฐานฟาร์มโคเนื้อบางรายก็สามารถยึดเป็นอาชีพหลักสร้างรายได้เป็นอย่างดีค่ะซึ่งทางเกษตรกรอำเภอเชียงม่วนก็มีการเลี้ยงโคเนื้อเพื่อขายลูกนะคะจึงไม่พบปัญหาด้านการตลาด
อย่างไรก็ตามนะครับปศุสัตว์จังหวัดพะเยาก็จะทำการคัดเลือกเกษตรกรที่มีความตั้งใจที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการฟาร์มผลิตโคเนื้อพันธุ์ดีชุมชนเพื่อเป็นแหล่งกระจายพันธุ์โคเนื้อพันธุ์ดีจากเกษตรกรสู่เกษตรกรด้วยกันซึ่งสายพันธุ์ที่เกษตรกรนิยมก็คือลูกผสม บลามันแดงนะครับและลูกผสมสายเลือดยุโรปนะครับ